วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับพันธุ์ปลาน้ำจืดที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นพันธุ์ปลาจำนวน สิบเอ็ด ชนิดได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาโพง ปลาม้า ปลาชะโอน ปลากดคัง และปลาเทโพ รวม ห้าแสนเก้าหมื่น ตัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สามในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนับตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจน้อยใหญ่ของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยมาโดยตลอดทั้งยังทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจและพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์สุขแก่ราษฎรเป็นอเนกประการ นอกจากนี้ได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์แก่ราษฎรในถิ่นทุรกันดารทางด้านการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการสาธารณสุขให้มั่นคงและยั่งยืนซึ่งวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หกสิบเก้า พรรษา และต่อมาเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสาม นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงออกรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักพระราชวังสำนักองคมนตรีและหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพด้วย